สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง เค ทู นะคะเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการรายงานตัวประกันสังคม พอรายงานตัวและขึ้นทะเบียนว่างงานประกันสังคมไปแล้ว กี่วันเงินถึงจะเข้าบัญชี ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสาระดีๆจากประกันสังคมค่ะ หลังจากที่ผู้ประกันตนได้ขึ้นทะเบียนว่างงานประกันสังคมและรายงานตัวประกันสังคม รอบแรกสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เงินจะยังไม่เข้าบัญชีของผู้ประกันตนนะคะ แล้วอีกนานไหมเงินถึงจะเข้าบัญชี หลังจากที่ผู้ประกันตนรายงานตัวรอบสอง เงินถึงจะเข้าบัญชีนะคะ ให้รอ ห้าถึงเจ็ด วัน ไม่รวมวันหยุดราชการ ส่วนผู้ประกันตนที่รายงานตัวก่อนกำหนด อันนี้จะถือว่าไม่นับรวมวันที่เรารายงานตัวก่อนกำหนดนะคะ ทางประกันสังคมจะนับ ห้าถึงเจ็ด วัน คือเริ่มตั้งแต่วันที่ทางประกันสังคมกำหนดให้ผู้ประกันตนขึ้นทะเบียนรายงานตัว อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ผู้ประกันตนมีกำหนดรายงานตัววันที่ เจ็ด มีนา สองห้าหกห้า แต่ในระบบประกันสังคมคือสามารถรายงานตัวก่อนได้ เจ็ด วัน ผู้ประกันตนรายงานตัววันที่ หนึ่ง มีนา สองห้าหกห้า ไป ส่วนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ที่ผู้ประกันตนรายงานตัวไปก่อน ส่วนนี้ทางประกันสังคมจะไม่นับรวมนะคะ ทางประกันสังคมจะเริ่มนับ ห้าถึงเจ็ด วัน คือวันที่ให้รายงานตัวตามใบนัดนะคะ ส่วน ห้าถึงเจ็ด วันในการรายงานตัวนี้ ไม่รวมวันหยุดราชการหรือประมาณเผื่อๆไปเลยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน ถ้านอกเหนือไปกว่า สิบห้า วันให้ติดต่อเข้าที่ประกันสังคมเพื่อตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากประกันสังคมและกรมการจัดหางานค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ